สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ได้ข่าวว่ากินใหม่ กินใหม่มา มาหรือยังวะ นี่หรอ โอ้ยแม่อะไรเนี่ย โอ้โห คือจีนชายแท้ไอ้สัตว์ โอ้ใช่เลยเฮียสีเนี้ยสีเนี้ยใช่เลยท่านผู้ชม ชายแท้ครับ โอ้โห เฮ้ย ไม่สวยอันนี้สวยผมชอบนี้ผมชอบนี้ผมชอบสีนี้ แรงกูรีซะมั้งเออกูรีแรงแม่งรีไอสัตว์แล้วกูนั่งปั้นมันตั้งนานนะแต่ไม่เป็นไรไปครับผม เหมือนเดิมแบบไม่ได้วอร์ม
A few moments later.
โอ้ เชี่ย map ใหม่ไม่โยมจริงจังปะเนี่ย กูเล่นไม่เป็น <laughs> ไอ้เชี่ย map ใหม่ผมให้เฟดว่ะเพราะมันไม่รู้อ่ะ <laughs> กูไม่รู้ ที่ผมไม่รู้มุมเลยว่ะ
Kirby, Kirby.
ดี
Enemy spotted B. Last player standing.
เอาใหม่คุณผู้ชมผมหลอนๆว่ะ
Spike down A.
โอ้ยเจ็ดร้อยสามสิบ เฮ้ยเฮ้ย
Enemy remaining.
โอ้ยสวย
One enemy remaining. She's still gunning for you. Drop in a smoke. Last player standing. Clutch.
เจ็ดเป็ดนี่ คือผมเดินไปแทงให้มันเลยนะ
They have courage.
Making cover.
Get back. I'll find you.
โอ้ยเย็ดเก้ร้อยยี่แล้วครับบอ
There.
ชิปหาย
Last player standing.
What?
Monster on the loose! Take them! We'll catch them. Mark, bring them down.
One enemy remaining. Spike down A.
Reloading.
Last guy mid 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 last guy mid.
Thrifty.
โอ้ย
I'll find you.
อ้าว
A few moments later.
Bam.
มันตกไอ้เหี้ย เฮ้ยแล้วไม่มีใครมายิงกระโดดกระโดดเฮ้ย
You have fresh เลยนะ
เอาหายแล้วเลยหน้าเอาเฮ้ยหายแล้วเลยหน้ากู
Last player standing.
โอ้ย
Spike planted.
ว้า โอ้ย เออ
One enemy remaining.
เอ้ย โอ้คิวจอยคิวจอยได้โคตรดีครับผมคิวจอยเล่นดีมากเลยแบบนู้นอะ
One, two, three.
The spike is down.
วันจูตี้
Spike down.
วันจู ตี
Last player standing.
้ วันจูตี้
Flawless.
Bring them down.
Found one.
Bring them down. I have the spike.
เอ
One
อ
remaining. Spike down A.
นี่แม่งควงจัง <laughs> ไอ้สัตว์เชี่ยมาแล้ว สวย <laughs> เออเหี้ย
Where are you? Bring them down. Take them! Bring them down. We'll catch them. And nice, nice.
Spike down A.
I have the spike. There.
One enemy remaining.
Goodbye.
สวย
There. Spike planted.
เอาสวยโอ้ยเฮ้ย
One enemy remaining.
สวย ที่มันน่ากลัวจังวะ สวย คือผมไม่อยู่ในจุดจุดที่ว่า เห็นหัวกูไม่ถึงสองวิอะหัวกูแตก
Reload. Make their feet down. They're blind with fear.
Close your eyes. Spike planted.
โอ้ย
One enemy remaining.
Reloading.
อืมสัตว์
Peeking. Night, night. There. Spike planted. You should run.
One enemy remaining.
Bam.
Last player standing.
I'll find you. We'll catch them.
เฮ้ย โอ้โห timing ครับ timing แบบซูเปอร์ แมน
Thirty seconds left.
อ๋อไอ้เหี้ยเอ้ยมึงดิบจังอ่ะวิ่งเข้าไปอย่างนั้นคนเดียว เหี้ยสวย
Spike planted. There.
กูว่าแล้ว ไม่มีที่เล่นนะครับ
Switching sides.
แล้วมึงจะกดอันติทำเหี้ยอะไรวะ
Oh.
เอาดิได้อยู่
Get back. Bring them down.
One enemy remaining.
อ่ะ ซื้อวู้
I gets inside your head.
วู้ วู้
Attackers win.
ดีใจดีใจเฉยไอ้เหี้ยโอ้ยต้องเล่นสี่ตานะเปิดแรงก็สำหรับวันนี้นะครับก็คงมีแค่นี้นะครับเกมนี้อาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยขำหรืออะไรนะเพราะว่าแม่งตึงอะรู้สึกตึงนะครับเออเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ